ปลาทักที่ไง
โอ้
ปลาใหญ่กว่ากัน
เสียวเลยบ่
เอาเอามาขัด
อืม
จับผู้ละมุม
โอ้
เอาใช่ดึงไป เอาไปดึงไป เอาอันกระถางใส่ปลาตายมาน้ำไก่ไก่
ปื๊ด มันก็สองร้อยโลจีหิน
เออเอาเอาจับทั้งนั้นส่วนนั้นนั่นเจ้า ตัวเป็นเอาไว้ถังไหน
ตัวเป็นเอาไว้ตัวใหญ่
เอาดึงไว้ใกล้
เอางูใหญ่ใส่ก่อน
ดึงถังน้ำแข็งไว้ใกล้นะ ตายครับใส่นี่
งูใหญ่ใส่เหนียวใหญ่ เอาคัด
ปอเหย้าไปหอดปุ่นเด้อ
เก่งกับเจ้าปลาเก่ง
ปอสั่งหน่อยๆคือคักเถอะเนาะ
ปลากันนี่ที่ใส่น้ำกันวะนี่
นี่
เอากระมังมัน
ใส่นี่เลยพี่
กระมัง
หมูตายใส่นี่เลย เดี๋ยวน้ำแข็งโปมัน
ล่ะหมู่เสียงหน้าบ่มาติ
ปลาสุกเกิดเยอะว่าอย่างหนู
ปืนตายโอ้แต่เสียดายแท้
เอามาปลาดุกมา
ปลาดุกใส่นี่ก็ได้เนาะ
โยนเลย
ปลาดุกใส่นี่ก็ได้
เอามาเสียบเทียบนี่ไหม
ปลาดุกใส่นี่
อือลืมเอาขากล่อง
ต้นหนู ใส่นี่นะ
มายังไม่ได้ใกล้ กินแห้งมันตายดิ โอ้ยไปแล้ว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 
หมูใหญ่ใส่นี่เถอะนะ
มันแล้วง่ายดิ ดึงออกเขาดึงสีฟ้าไป
เดี๋ยวง่ายน้ำใส่
นี่ตัวนี้ใส่
โอ้ตัวนี้ตายซ้ำโอ้เสียดายเถอะนี่แม่ ตายบ่วะ
ตายเลย
ตายต้น
ตายบ่
ตายครับ ป้าเบิ่งเปิดออก พอลุงพอลุงมาเบิ่งนี่พอลุงไอ้เด็ ป๊าดมันบ่สองร้อยโลขึ้นนี่เฮ็ดจังได๋ มึงเนี่ย อืม พูดน่ะ
ตามัน
อืมพ่อใหญ่นี่แม่เนาะก็เก็บใส่แล้วแม่เนาะ
ที่ไปพลิกมันในอย่างนี้
เอาตัวใหญ่เนาะ
ตัวนี้ตัวน้อยมุดบ่ตายก็ใส่หันรถ
นี่อ่ะบานเป็นตะมันครับมึงเนี่ยเนาะน่ะใช่ อือ พูดน่ะเอ้ย ปางเนี่ยมาโพดมาโพดปีนี้ไหม ขัดใส่กันไหนเหลวมึงใส่กันตัวใหญ่
ปลาดุกใส่หัน
เป็นตะเบิ้งหักจ้ะพูดน่ะ อุ้ย
เลือกปลาดุก
เนี่ย สร้างเงียบๆว่าแต่บ่มี
อืม
เราเดียว ที่ยังงงแต่มีแล้วนี่
เฮ้ย
ปลาเขียงใต้กระมังขาว
อืมคอยเก็บไป เห็นมันแห้งไหนมันนี่เงา เอ้ยไปใส่เบ็ดเดี๋ยวยังสี่เนาะ
เออโยนปลาดุกใส่กันเลย
เขียงใส่กระมังขาว
โอ้ เนาะ โทรมาแล้วเขาโทรมาให้ ตายดิน เจ้าไปเอางัวละ หูแล้ว
อิหยังเลย
มีนุ่งเขียวไปเอางัว พอลุงคือกัน
ไปคนนี้นี่ก็ไปรถเลี้ยวแล้วล่ะ
อืม
บ้ากินน้ำแข็งมัน
มูนี่ซ้ำเลยเอาใส่มูนี่เลยติอะไร
เออผมว่าตายใช่เลยนี่เลย หน่อยนี่ก็ซ้ำ
มูทางหน่อยดิท่าน
อันนี้เนี่ยใส่ๆนี่มันสิ
นั่นพ่อจ้ามา
ใช่นี่ก็ได้ ใส่มโล
ตายมาแล้วล่างคนเลยล่างคนยัง ชี้อยู่นะชี้ให้ มันจังสิล่างง่าย จะปลาดุกไอ้ตัวเลย
สร้างน้อยนี่หน่อยไหม ป้า เนาะ ปลาดุกเลยเพราะสามสิบบ่ เจรีบ่ นั่นมิแต่ปลาดุกเด้เนาะ
เลยวะ
เนาะแต่ปลาดุกเลยสามสิบโลอยู่หรอก อ๋อแต่ละโอ้ แต่ละตัวเนาะ พูดน่ะ ข้าก็ช็อตเด็ดเลยป่ะ ข้าก็ช็อตเด็ดเอาน้ำใส่จังหน่อยป่ะ
เออ น้ำใส่
นี่ตักมาไว้ใส่หรอ
สิหามไปเลยวะ
ได้
นักจะได้
ต้องมีรออยู่ล่ะ
รอมาใส่
ก็ดีนี่ก็ไปเอาให้ตัว พลิกมากกัน
ทางใส่กันเลยจังได๋
ขัดแต่กันยังดึงมา
เออกะขัดหมู
ดึงไงหนังเนี่ยนี่
ดึงเบิ้ง
ขัดบ่ทันแล้วแม่
เพิ่นก็อยากเบิ้งคือกันเนาะ
โอ้ย พลิกปลาก็ตายหมดตัว
อันนี้หมูปลาตาย
แม่เสามาเบิ่งนี่แม่เสา สามร้อยโล มาเบิ่งตัวปลาคอ
แย่ฝ่าเป็นทางรถ
หนึ่งนะ
แม่นเหรอหาปลาไปผาขาเหงาใส่
มึง พี่อยู่พี่เขียนเลย
เออจะตัวงามเนาะ
เออแต่ตัวงามดิ เป็นตะมันบ่แม่เสาวะ นี่ก็ห้าสิบกว่าโล
รับได้ยังไป
ถ้าสับไปบุ
ผมของแงกขึ้นไหม
บ่มองพอยังเขียน
เจ๊
ไม่แก่ก็มันยังนุ่งคนละ
พูดเนาะ
คือบ่ลาบจักเทียสิว่าเดี๋ยวนี้
อืม อย่างน้อยก็เวทมาแต่มัน
อยู่ตรงหน้า
เอาเฮ็ดเลยดิ
เอาหยังปลาเป็นดอก
ปลาอยู่พุ่นกับปลานี่แม่สอง
เก็บเอาเคียงเอายังนี่มันหมดเลย
เออ
ไปเสียงเสียงหัวเสียง
ปาด ปลาคอนี่จะตัวงาม
อืมนู่นน่ะ
หาพันเขากับหวาน
โอ้ยอย่าว่าหาพันนะ
ถือปากรวยๆแล้วเขาเขามาซื้อ
มันมองหาพันนี่หวานเลยเดี๋ยวพี่น้อง
อืม มูนี่ก็กิโลละร้อยแล้ว
สองหมื่นหาวัดใจไผเอาก็เอาวังสิ
วันนั้นพี่เน่บอกอยู่ว่าเมาเลยหกหกพันแล้ว
<laughs> เพราะยี่นี่แล้วใจปั๊มอยู่แล้ว
โอเค วันปลาสิบ่หลายเนาะ
หมื่นหนึ่ง
โอ้
หมื่นหนึ่ง
โอเคมื้อนี้
หมื่นหนึ่งเขาก็ได้กำไรอยู่นี่
อืม
หักคาเคียงคาน่ะมันดอก
โอ้ยไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
คุ้มค่า เออเพียปลาดุก
แล้วเราเขาเรียกหอยหนูไปใส่ดอกสัง
เอื้อนพอลุงกับไปก็อีพ่อพอดีต่อ
เอาไปสิแม่ง่วง
งัวเราอยู่นี่แหม่หน้าผู้ใหญ่ใต้นี่แหม่
นี่ไหมนี่ไหมง่วนนี่ไหมง่วนเขาลุงอยู่
เด้
หน้าพอยีไส้แดงเขาบอกที่พูดอยู่
ง่วงพอลุงอยู่ผีไหม
อืม
มันอะไรไปตะผีไปหน้ากัน
เอามันไก่กันนี่ตีเด้อนี่
เนี่ยไหม
โอ้
รถดินก็ไปไปหันก็เป็นทางถึง
ปลาดุกจะให้มึงนะปลาดุกแท้วะ ง่าง่าได้บวก
เราอยู่หันกันมีอยู่นี่ โอ้ย
วางสิ่งนี้ขึ้นมาเจียน
นี่นะมันเป็นตะมันมาก
ของเขาอยู่ใส่ไหน
เบิ่งปลาดุกมันกัดกัน
ของเขามาอยู่ใส่ ตะไคร้ เอาลงมาผีวะ
อุ้ย
มาอยู่เด้อนี่ตะไคร้จีนไหม
เออ ใส่ปลาไหม เหี้ยไอ้นี่อยู่สิย่ำลงตุ่มได้มาใส่ผาขะเหงา
โอ้โดดครับ งูตาย
ใส่ก็ยัน ขั้น
บ่ใส่น้ำมันสิจังได๋
ของขึ้น นี่หยังกระดูกเด็ดๆไปเข็ง
อาบน้ำสร้างคือ
บ่นี่มันยังปลาอย่างนี้
ปลา ปลาเทศบาลปลาช็อกเกอร์
ปลานั่นคืออัน เดี๋ยวเลี้ยงสิ
ปลา ปลาเอเลี่ยนตัวนี้เขาเอิ้นปลาช็อกเกอร์
นั่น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 
อันนี้แหละแม่เสาใหญ่อยู่สางได้ดูดกินไข่ปลาเบิดเลยเด้นี่ปลาช็อกเกอร์นี่ เออเขาเอิ้นปลาเอเลี่ยนนี่
มันตายอยู่ละปลา
ถ้าแพอยู่
มูมูตายก็ตายแล้ว
แพอยู่สางใดนี่
คอยว่าไปแซ่บวกคุณ
โอ้ยเสียใสมันก็คือเก่าแล้วมันแน่นน่ะ
เออ
เอ๊ะ
เนาะ
แล้วปากดู
ว่าว่าเสียข่อยลงบวกเพิ่นแซ่
เฮ้ยปากก็ยังกระดกกระเดี่ยเถอะเดี๋ยวนี้
อืม มันหลายเบิ่งแหน่มันเต็งกันตาย
มันจังไหนก็ตายแล้วมันนั่งกันนั่นน่ะ
แยกบ่ยังได้แยกมูตายเลยแยก
อยากได้แตะมูมันงามแล้ว
มูตายเลยแยกได้หน่อย
บ่น้ำใส่ติคือบ่น้ำมาใส่
อีแม่ก็ตังมาเพียง
ตักน้ำใส่ใจจมไปได้บ่ มันหนักเด้นั่นน่ะ
เอาสิแล้วน้ำสิบ่ตายติ
สิเอาล้อมาใส่
เอาสี่ไปเลยนี่
บ่มีหยังตายก็ซ้ำมัน
หึ
ฮะ
หวิพอยี่แขกบ่เอาน้ำใส่หั่นนี่
มันน้ำใส่เดี๋ยวมันใส่ไปอยู่
ก็ใส่พ่อเกียรติตัวเนาะ
โตไปได้ติ
เออก็พอมา
เกียร์นั่นล่ะมันนั่งที่ตายคักอะ
แม่นบ่
จะไปใส่
โอ้
มันก็เบาขึ้นอีกตัว
วางซั่นติ อ้าปลาดุกก็มีแต่ตัวงาม
ท่านเอาขึ้นหมดมันบ่ นี่บ่
มาคัดติไปยังไปยังเลาะยังกระโดดเลยเดี๋ยวนี้
ไปสิคัด ไป
ปลาคอท่านตายเส้นนี้ใช้ทางเดียวนี้ลง ปลาเข็งเส้นนี้ก็มูตาย
ปลาดุกใส่กระมังเขียว
มูตายใช้ทางน้ำแข็ง
ปานข่อยสิจับได้ปลาดุกอะ พี่เดียวยังตักเหรอฮะ ปลาดุกไหม
ลงมันเอา
จับแต่สิมันแห้งหลาย เอาข่อยติดให้ก็ได้ดอกจับปลาดุกเจ้า ปลาปลาดุกไหม
อย่าผีแห้งเดี๋ยวปลาดุกใส่สันหลังมือนี่ บ่ได้เล่นปีใหม่เลย
เพราะงี้หนีแล้วคือบ่ปวดเหรอ
อืม
หมดหมดละลองเอามาตอดเบิ่ง
เอาแล้วว่ามันตอดเล่าไหม
กำลังเมาสิหรอก เห็นเรานี่ไหมเนี่ย
เออว่าท่านได้โอ้ยบ่ลุงบ่ทันได้แก่เหล้าอยู่แล้วเอาไปไสล่ะ
เอ้ย ว่า เห็นเราเห็นเรา
มันบ่มีแก้วเด้ตัวนี้นะไส
เอามาเจียวมีอยู่ไหมติ
เอาอีเจวเอ้ยอีน่าออกมาอยู่เด็ดโจกอันอันกวดอัน เอาถ้วยมาตักไหมเนาะ
ปาด
พูนอยู่ล่างพูน
ปลาดุกไป หาถ้วยมาตักแล้ว
เราหมดดึกเกี่ยวทิม
อืม
ปลาดุกตาย
ตัวแค่กล้วยเจ้า